ปลาปลา มาแล้วอุ้ยอุ้ย สองตัวสองตัว มาแล้วครับไซส์สวยๆสองตัวโลสองตัวโล นั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองแต้มสองแต้ม นั่นนั่นนั่น ตัวขึ้นมาตื้นก็มี อ๋อสองตัวสองตัวสองตัว
มีโอกาสเหมือนกันแหละ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ นี่มาลุ้นเซียนยอหมายใกล้บ้านคือเก่าครับ นี่สิเป็นยังไง ที่ได้ กับเขา แรงบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน บางมือกับหมานครับบางมือกับบ่หมานครับยกยอวัดดวง ยกไปเรื่อยๆลุ้นไปเรื่อยๆไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อ วัดดวงอย่างเดียว นี่ก็มาสองคนกับเซียนชูแล้วครับ ลองดูจะเป็นยังไงวันนี้ลมแรงเหมือนเดิมครับ มาแล้วครับ เดิมแล้วตัวแรก ปนินปนิน คลื่นแรงลมแรงครับวันนี้ ศูนย์มาทุ ความบิดป่านะนั่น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  มาแล้วตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองครับ มาแล้ว แต้มที่สอง ใส่สวยๆใส่สามตัวโล สามตัวโล ปลาแล้วมันถึงปลาว่ะ <laughs> ศูนย์ยุบยุบยุบอยู่
ไม่ดีเนี่ย
เป็นสังเกตย้อมดินด้วยป่ะครับไม่ได้กดบันทึก ตัวเบอร์เงี้ยหรือดินเบอร์เงี้ย ศูนย์ศูนย์ วัดป่านะนั่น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 
รู้ว่าคืนอยู่อัน
คลื่นแห้งลมแห้งครับไม่รู้ว่าป่าเขาเนาะ คลื่นน้ำ ยุบยุบยุบ ป่าป่า นั่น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  ยุบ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  คลื่นแรงครับไม่รู้ว่าปลาเข้ายอ คลื่นแรงลมแรง เก็บไปเรื่อยๆ ปลานิล มีมีปลามีปลา โอ้ ตัวนี้หน่อยบูเมียแล้ว
มากันนะ มาเป็นฝูงเลย
สังเกตงอ น้ำ กระเพื่อม คลื่นแรง ปลาสูบ สองตัว ปลาสูบที่รอฟัง นานครับ เพิ่งเจอปลาสูบสองตัว ลมแรงมากคลื่นแรงมาก ยกงอยากครับ งอตัวล้มตัวขึ้น
ที่ตาเพชร
นั่น
โอ้
<laughs> ตัวซุน ยิบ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 
ยิงแหงแท้
เพี้ยนหน่อย ทางครับปลายังบ่ทันพ่ออยู่เลย ลงมาแรกๆเข้าดี หายไปโดนแล้วครับเจอปลาตะเพียนน้อยตัวเดียวนะ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ วางยอรอปลา วัดดวง หมายกว้างไม่รู้ปลาอยู่ตรงมุมไหน เปลี่ยนหมายง่ายทางมาฟังนี่ครับ สองตัวประเดิมหมายใหม่ รุ่นโดนพ่อปลาเที่ย ง่ายทางมาฟังนี่ หมายนี้เคยมารอบที่แล้ว ได้หกโล วันนี้จะเป็นยังไงเพิ่งจะได้ปลาโลเดียวอยู่ครับวันนี้ รุ่นนานแล้ว ว่าตึกปลานะ บอก นั่นน่ะนั่นน่ะว่าปลาวะ สามตัวครับ สามตัวสามตัวมาแล้วมาแล้ว ปนินปนิน ก็ที่มาได้ลุ้นนานมากครับงัดงอ งัดยอสู้ลม คืนแห้งไม่รู้ว่าถือปลา ไม่รู้ว่าปลาเข้ายอ ปลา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  มาแล้วอุ้ยอุ้ย สองตัวสองตัว มาแล้วครับใส่สวยๆสองตัวโลสองตัวโล สองตัวโล สองตัวโลก็ลมก็แห้งแบบนี้ ลมแรงลมแรง ลมแรงลมแรงครับ สองตัวโล ลมอย่างแรงครับ มันออกนะ นั่นน่ะเด้ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวน้อยๆ ซ้ำนี่ก็หกเซนกับขาเจ็ดเซนกับขาด้วยนะอ่า ยอเจ็ดเซนกับขาด้วย โอ้ยไปแล้ว ดูถือป่าเนาะ
ว่าบ่ถือเนาะมันบ่ซุ้นเนาะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ยังดีมาคู่สนะ เต้นปุ๊บออกไปเลยเว้ย
บ่รู้ว่าถือป่าซั่นบ่ทิศ
มันก็ไม่ลืมมาดิ้น
บ่ดิ้นมันบ่นั่นเนาะ
ศูนย์ นั่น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 เก็บออกเก็บออก มาแล้วมาแล้วอ้วน ครึ่งโลครึ่งโล ใส่สวยๆ เขย่าเขย่า อุ้ยพัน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  ยุงนอกกระจุยุงนอกจุ พันนอก ได้ไหมจะได้ไหมอย่าดึงย้อนะ ดึงย้อนะ พันย้อม้วนเขาไอ้ จะได้ไหม ปิ่นปิ่นย้อ แสดงว่ามันต้องเทิร์นหินแท้แหละ
ขึ้นหินละนิดจ้ะ
ไปแล้ว เทิร์นหินแล้วมันเป็น มันพัด
มันบ่วางจังซี่มัน
คูณนี้แล้ว
อืมถือปลาขึ้น
คูณนี้แล้วโอ้ตะเพียนตะเพียน มาซูนแห้งแท้อยู่นอก้ซ้ำโอ้
โอ ย แม่เอ๊ะ
ก็ขาดถึง
ตัวขาดคัก
หอกปูงขาดดิ ได้ไหมล่ะ ตะเพียนครับ
ๆรู้ดีแท้ล่ะ
มีปลามีปลา โอ้โห อืมสองตัวสองตัว
เดี๋ยวจะขึ้นก็แห้งหลายเถอะ
สูบกับปลานิลน้อยครับหนึ่งตัวเก็บไป สะสมแต้ม อืมเก็บออกเก็บออก
รู้ว่ามันถือ
เก็บออกมันไปซูนนี่แล้ว เพราะจังหวะเผลอโดดออกอ่ะ ลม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  เต็มเต็ม โดด ต้องโดด ตักปลายากครับ ลมแห้ง คลื่นแรง โอ้ย ตัวโดดมาจุกระสูบ โดดแห้งครับ สูบ ปลายังโอ้คุยลาม ซูนแห้งแล้วไปปลานิ้นไงไปคุยลามใหญ่คุยลามใหญ่ ไส้คุยลาม นี่แหละซุ้มตกเบ็ดก็ได้ปลานี่แหละจุ คุยลามนี่แหละไหล กินเบ็ดดีๆได้ปลามัน ไม่รู้ว่าถึงปลาครับเกือบปล่อยปลาทิ้งแล้วเมื่อกี้ มันยกง้อขึ้นสุด ลมมันแห้ง ลมแรงมาก ตัวใหญ่อยู่เลย โอ้เกือบปล่อยถิ่มเนาะโดนมา เกาะอีก เกาะไปเส้นแหลมนี่ถึงย่อขาด มันดิน รอต้องโดน กว่าจะมาแต่ละตัว รอนานแล้วครับเพิ่งเจอ ลมแรงมาก โอ้โอ้คุณอ่ะคุณอ่ะ วันจุนั่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อืมลง โอ้โอ้โอ้เฮ้ยออก อืม ได้ยัง อืมลมแห้ง ลมแรงมากวันนี้ ไม่มี เบาเลยวันนี้ลมทั้งวัน นั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองแต้มสองแต้ม ลุ้นนานครับ
นั่งรอให้เขากลับบ้านแต่เขาบ่กลับง่ายดอกเขากำลังมา
โอ้ยมันเป็นตัวน้อยไปหนึ่งตัว
เขามึงเอาตัวเนี้ยเบิดมึงให้ตัวน้อยแท้
เป่ากระทือครับ ตัวใหญ่ๆ ช่วงบ่ายอย่างนี้เสียงยอมมาเพิ่มหลายอยู่ครับ
ฮะ
เบื้องตาหยอ ถ้าตาห้างก็ถึงตัวใหญ่แน่
เจ้
มันใส่ดิเมนว่ะ
นี่ผู้ใดหาหกเจ็ดนี่หรือสัน
เสียงยอมาเพิ่มอีกหลายเสียงยอครับ
โอ้ยมื้อนั้นตาสิหา
รุ่นกันไป แต่ไผ่สิมานประมาณแล้วครับยกวัดดวงไป
มันมาเข้าซะนะ
แล้วแต่ผู้มัน
ญาติมันมาเข้าซะละ
เอาดีแท้วะมีตัวใหญ่ได้ปลาเบา
นี่มันคือมันที่ละเข้าไก่ได้
อืม
บริษัทมาเอง พุทธบริษัท
วัตถุ อู้ลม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  ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะโอ้ตัวโลอะตัวโลอะ เส้นเป่ามาทีหลังเอาตัวโลไปกินซ้ำ โอ้ซาเฝ้าไว้ตั้งโดนเนาะ มันทีหลังเอาก้อนซ้ำ
สามหยอสามหยอตู้เอ้ยสาม้
โอ
ใหญ่ละ
นั่นมาแล้วโอ้นว่าจะลืมไปแล้ว จำย้อดังนี้ได้เยอะเลย
ตอนนั้นก็มาเรื่อยๆอยู่น่ะ
หนึ่งตัว
ไปหาบักเป่าเบิดซะตัวใหญ่
นานๆมาครับ วันนี้เซียนยอมาเยอะ
ห่าง
ไม่รู้จะเข้าของใครครับ นู่น ป่านู่นก็ถูกครับ ป่ายิ่งลึกยิ่งเข้าครับป่าเข้าดีมาก โอ้
โอกาส
ตัวขึ้นมาตื้นก็มี
หน่อหายไปทำไม
สองตัวสองตัวสองตัว
มีโอกาสเหมือนกันแหละ
สองตัว
เป่าเอ้ย เป่าเอ้ยมีโอกาสเหมือนกันแหละ
โดนมากันยังดีว่าได้ลุ้น
ได้ได้ที่กันทางนี้ก็ได้
ลงไปครับ หลังรอรอปลา วัดดวง
สามสิบห้าโลกูกับตัน
สองตัวเลยติ สามตัวเลยติโอ้สามตัวโล เป่ามันเอาไปแล้วสามตัวโล ไปจงไว้เลยห้าน่ะ นั่นนั่น นี่ เป่าเขาดีด้วย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ยผลใหญ่ของมึงนั่นน่ะ ใหญ่ของมึงนั่น
อู้จะพอ
แต่ผู้มานแล้วครับหนึ่งงอดวลกันไป มาละมาละ
นั่นน่ะ
ไปบ่ละบ่ได้
นั่นน่ะ
บ่ไปอีกที่เก้า
โอ้ ยมันก็บ่พอที่ไปเนาะแล้วเบิ่งตัวปลาดู
เจ้ตัวน้อยโพดเจ้
ตัวน้อย
โอ้ยน้อยเนาะ
เอาสักตั้มของมึงก็ไป
กว่าจิมาได้รุ่นโดนโพด
เดี๋ยวเด้อยาเด้อตะเวนบ่ทันตกดินตะเวนยังไม่สิ้นแสง
เซียนยออะมาสมทบเพิ่มอีกหลายเลยครับช่วงแรง เห็นจูขึ้นละเดี๋ยวมาสรุปปลากันครับได้จากโลมือเนี่ย เป็นสิบเลยเส้นย่อมือเนี่ยมาเพิ่ม ยกหอดพุ่นละครับย้ำคืนพุ่นละเอาว่าย้ำคืนปลาเขาดี
ถ้ายืนนึงก็
นี่ได้ เจ็ดกิโลครับปลาเซียนจู เจ็ดกิโลหักน้ำแล้วเจ็ดโลสี่ขีด
หมาหอดนี่บ่ายโมง
หักน้ำออกสี่ขีดครับเหลือเจ็ดกิโล
จ้าเนี่ย
หมานอยู่ครับ
โอ้กระยกหันได้โลนึงเราก็เลยมานี่เรา
พอได้กินอยู่มือ ว่าจะบ่ได้ปลา
มายกตอนบ่ายโมงแล้วก็ถึก นี่กับเพื่อนก็อยากคบเลย
มือนี้ก็หมานอยู่ครับได้เจ็ดโล ปลานิล เส้นงอกับมาอีกหลายครับช่วงแรงยกหอดยำคืนพุ่นแล้วครับ
พี่นะก็อยากเอามานะ
คลิปหน้าหากินที่ไหนจะไปตามลุ้นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา ไปลุ้นกันไหมคลิปหน้าครับวันนี้ก็จบคลิปนี้แล้วครับสวัสดีครับ
กินไหม